ถ้าอยากดู Achi บ่อยๆนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ Teak-a-boo Playground
วันนี้เด็กๆอยู่กันที่ Teak-a-boo Playground Chiang Mai นะคะ วันนี้เราจะมาทำกิจกรรมเยอะแยะหลายฐานเลย ฐานแรกหนูจะทำอะไรกันลูก
ปีนป่าย
ปีนป่ายล่ะค่ะ ไปกันเลย ไปลุยกันเลยค่ะ ไป โอ้โห มีหลายฐานเลยค่ะ ฐานแรกก็ซนเลยเหรอลูก ระวังนะคะ ระวังค่อยๆ ไปเลยลูก ข้างในมีเชือกด้วยค่ะ มีเชือกอยู่ข้างในด้วย แม่เห็นไหมมีปีนป่ายข้างในด้วยลูก
Huh?
มาแล้วเก่งมากเก่งมากอ้า อ้า
Yahoo!
อ่ะไปแล้ว ไปเลย Achi ปีนไปแล้วค่ะ
ไปเลยชิไปเลย ทำไมสูงไม่เอาอ่ะ ของ รองเท้าเรา
โอ้โห ที่สูงข้างบนเลยลูก ค่อยๆลงมานะคะ ค่อยๆลงมาลูก ค่อยๆลงมาค่ะ
เดี๋ยวของเราใหญ่ ก็ตกได้
โอ้โห เด็กๆขึ้นบ้านอะไรเนี่ยลูก บ้านต้นไม้หรอ
ระวังตรงนี้
อ๋อ มีตรงนี้ด้วยสนออาชีมีสไลเดอร์ลงมาเจอบ่อทรายด้วยค่ะ ว้ายระวัง
น่ากลัว
อาสนอลงมาเลย ลงมาเลยค่ะ โอ้โห นู่นนู่นคานทรงตัวอยู่นู่นไปคานทรงตัวสิคะ
นะคะ
นี่ไงคานทรงตัวนี่ไงลูก นี่ไงคะ ต้องเดินเดินแล้วก็กางแขน กางแขน กางแขนนะสโนค่อยๆขึ้นเลยลูก
ไปขึ้นค่ะ
สโนตามมาชี้ข้างล่างก็ได้ โอ้ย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  be careful ระวังลูก ไปเลยค่ะ
หนูทำไม่ได้เพราะว่าหนูใส่รองเท้าแตะแล้วก็ขนม
อ๋อใช่ น้องหนูใส่รองเท้าแต่ต้องระวังลูก อ้าว Achi สำเร็จแล้วกระโดดลงมาเลย มันคืออะไรอะลูกเด็กๆคะมันคืออะไรอะคะ มันคืออะไรคะ อ๋อ นี่เป็นน้ำพอใส่ไปแล้วน้ำออกตรงรูไหนใช่ไหมคะ
สามารถก่อสร้างใหม่ด้วย
อ๋อ ค่ะ
ชี้ทำไมเธอไม่เอา
นี่อะไรลูก ห้อยโหน โอ้โห เดี๋ยวแม่ถ่ายด้านหน้า
ชอบเล่นอันนี้
ไหนคะ เออ อันนี้ก็น่ารัก
หนูไม่หนูไม่อยากกินนี้แล้วอะ
ไหนคะ ชี้ค่อยๆได้ไหมลูก อ่า ชี้ค่อยๆขึ้นเลยลูก อันนี้มีแบบหลายขั้น ถ้าหนูขึ้นได้หนูปีนขึ้นไปข้างบนได้ด้วยนะ ขึ้นเลยลูก
ใช่ค่ะอันนี้หนูเคย
ค่อยๆปีนขึ้นได้ไหมคะ
ไปชิ
ค่อยๆปีนขึ้นเลย
ชิเร็ว
สโนได้ไหมลูก
เฮ้ยไม่ได้เริ่มเริ่มเริ่ม เก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
เอา
โอ้ย
เบาๆสิครับ